สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมไฮโลไทยนะคะวันนี้เรามีทุนมาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะคือเมื่อวานเล่นได้เยอะหน่อยนะก็เลยมาจัดกันนะคะทุกคนคะโอเคไปที่ห้องโคตรเซียนนะคะตอนนี้สกอร์มันออกที่ต่ำนะคะสอง สาม สี่ หนึ่ง สี่ ห้านะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราแทงเลยเม็ดละพันอืม ใส่เลยนะ สาม สี่ ห้านะคะไปที่สูงนะคะแทงเต็งสูงห้าพันนะคะทุกคนค่ะ รอบนี้เรากระจายไปเยอะนะทุกคนนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะออกสูงหรือจะออกต่ำนะหมดไปสองหมื่นแล้วนะทุกคนโอ้โหเรียบร้อยครับผมนะสี่สี่ห้าสิบสามสูงเลยได้ตัวคูณด้วยทุกคนติดมาสองหมื่นทุกคนขึ้นไปเจ็ดหมื่นสองทุกคนค่ะโอ้โห ได้กำไรมาสองหมื่นแล้วนนทุกคน เออไปค่ะรอบนี้ไปที่ต่ำเลยเม็ดละพันเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งสามหนึ่งสองสามนะคะทุกคน หกต่ำ โอ้ตัวคูณติดกี่เม็ดเนี่ยเอี่ยวมาแล้วเอี่ยวสามสี่ทุกคนค่ะเต็มเครื่องอีกแล้วนะคะนี่ คุ้มจริงๆนะคะเปิดนี้โอ้โหขึ้นไปนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบสี่บาทแล้วทุกคนโอ้โหนี่เราสามารถเลิกได้เลยนะทุกคน โอเคนะคะก็ฝากติดตามช่อง YouTube ไฮโล ชาแนล ด้วยนะทุกคนนะ ใครที่สนใจอยากลองเล่นเกมไฮโลไทยนะคะเว็บยูฟ่าเจ็ดคิงทักหาแอดมินได้เลยหรือว่าจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะเพราะว่าออมปักหมุดไว้ให้แล้วนะโอเครอบนี้นะหนึ่งสองสาม โอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะและใครที่อยากเล่นสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคลิปนี้ก็จบไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ